คลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเปิดได้พลังงานอะไรขึ้นมานะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ มี่จะไม่ขึ้นหัวข้อนะคะ จะไม่แฮชแท็กใดๆนะคะ แล้วเป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจฟังนะคะอ่ะขออนุญาตนะคะครูครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางในการเปิดดวงครั้งนี้นะคะ นี่คือพลังงานโดยตรงนะคะ เป็นพลังงานที่สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ จะบังเอิญหรือตั้งใจก็ตามนะคะครูบาอาจารย์ อยากจะอวยพร อยากจะบอก อยากจะเตือน อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไร ให้คนที่มาเจอคลิปนี้ เดินหน้าต่อ รวย เร่งช่วงสำคัญ ปล่อยของทางที่ดี โห คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานรวยขึ้นมา นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ดวงชะตาของคุณมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่ง ไปต่อนะคะ ฟ้าเปิด จะทำอะไร อย่าเพิ่งท้อ ให้เดินหน้าต่อ ให้ตั้งใจให้เต็มที่นะคะ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพยายาม ไม่ทรยศคุณแน่นอน อย่าเพิ่งท้อนะ เดินหน้าต่อนะคะ ช่วงสำคัญ ช่วงนี้จะทำอะไร ให้ตั้งใจนะ มันจะได้ อันนี้ความเชื่อนะ ไม่เชื่อคุณเลื่อนผ่านนะคะ เพราะดวงรวยขึ้นมา ทางที่ดีขึ้นมา ปล่อยของ คุณมีความรู้ความสามารถอะไร ทำเลยค่ะ เต็มที่กับมันเลยค่ะ แล้วอีกในหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ครูครูบาอาจารย์นะคะ บอกเลยว่าอะไรที่ไม่ดี คนไม่ดี อะไรที่เป็นเรื่องไม่ดี ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แน่นอน คนที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยค่ะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ เห็นไหมคะ แต่จริงๆไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มีอะไรความสามารถอะไรออกเอาออกมาให้เต็มที่ ใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสำเร็จนะคะ ทางที่ดีมาถูกทางแล้วเห็นไหม ไพ่ใบแรกกับไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ของการเดิน เดินหน้าต่อ นี่คือพลังงานครูบาอาจารย์เทพเทวดานะคะ บอกแล้วคุณมาถูกทางไปต่อไพ่โอเคนะคะ อย่าเพิ่งท้อ บางทีคุณใกล้จะสำเร็จแล้ว คุณใกล้จะได้แล้ว แต่คุณท้อซะก่อน คนเรามันมองไม่เห็นระยะทางร้อยเมตรนะ เราเห็นแค่ยี่สิบสามสิบเมตร ค่อยๆไป แต่ให้คุณเชื่อว่าปลายทางมันสำเร็จแน่นอน คุณอยากจะเดินไปที่ไหนคุณตั้งเป้าไว้ค่ะ แล้วคุณก็ไปในลู่ของคุณนะคะ ไปในลู่ของคุณนะ นะ คุณอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ คุณอย่าไปเปรียบเทียบใครกับลู่ของคนอื่น คุณไปในลู่ของคุณนะคะ อย่าฟังเสียงข้างทาง ให้ฟังเสียงใจตัวเอง ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครนะ ถ้ามันเป็นความตั้งใจ มันเป็นความฝัน มันเป็นเป้าหมายของคุณ แม้กระทั่งคนใกล้ตัว ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ถ้าคุณตั้งใจที่จะเอา ตั้งใจที่จะทำ ความฝันของคุณ สิ่งที่คุณต้องการ มันอยู่กับตัวของคุณแล้วค่ะ